ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
มันหยังอีกเนาะใหญ่ ใหญ่อุ้งอิงฮะแม่ใหญ่อุ้งอิง เดิน เดินแฟชั่นสบายสบิง มีปีกโว้ <laughs> โอ้ยเป็นหยังอีกเนาะบาทนี่บาทนี่เนาะขยันแต่ละมื้อแต่ละเวน <laughs> ชุดแม่ใหญ่อุ้งอิงโอ้ยนะครับ วันนี้ ใส่ชุดสะพาย อ่ามีปีกนะใส่ชุดสบายมีปีกโอ้ย จะเป็นคักโพดคักว่า จักสิว่าสิหันสรรหาคำไหนมาเว้าดอกโอ้ย <laughs> แห่งว่าแห่งว่าเพิ่นเพิ่นแห่งใส่ชุดใส่โอ้ย นะครับอืมเอาเอาเอาตามสบายตามสบาย นะ เออนะครับ โอ้ย ปรากฏว่าชาวชาวโซเชียลก็คอมเมนต์นะบอกโอ้ย ปวดหัวกับชุดเจ้าเด้บางคนก็บอกโอ้ยคือมีปีกคือสิบินได้แต่นอ <laughs> มีปีกมีปีกสวายบินปับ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 นะครับ เออนะ โอ้ยใครเป็นดีไซเนอร์เนาะ เออขยันแต่งตัวนะนายกประเทศไทย <laughs> ขยันขยันชุดนี่ไม่ซ้ำกันเลยนะเออนะครับเนี่ยพอใส่ชุดนี้มาแล้ววันต่อไปเธอไม่ใส่แล้วนะเดี๋ยวมันซ้ำนะเป็นลูกคุณหนูจะมาใส่ชุดซ้ำกันไม่ได้ <laughs> นะครับใส่ทีเดียวก็คือทิ้งเลย นะใส่ถ้าใส่ซ้ำเดี๋ยวมันมันเขาเรียกว่า เดี๋ยวมันจะชาวบ้านก็จะว่าอุ้ยใส่ชุดซ้ำ อืมใส่ชุดแต่ละวันนี่ไม่ซ้ำอ่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเปลืองเงินเปลืองทองไปกับชุดนี้ เท่าไหร่แล้ว นะ วันๆนี่สรรหาแต่ละชุดแต่ละอันมาโอ้ยดีไซเนอร์ก็ช่างสรรหานะ เออเดี๋ยวชุดต่อไปนี่คงจะแบบว่ามีปีกแล้วนะ อันนี้อันนี้มีแค่สบายห่างพิ้วๆนะต่อไปชุดต่อไปคงจะมีปีกเป็นคาบาเล่อะนะ เออ นะครับ ชุดวันก่อนก็เหมือนนางรำนะมีสบายแผงๆมาอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นริ้วๆ โอ้ยตายตายตายไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อุ้งอิงเอ้ย นะมีชุดมาให้พูดตลอดทุกวันนะนี่แค่อยู่สามเดือนในชุดเปลี่ยนไปสามร้อยชุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เปลี่ยนชุดทุกวันนะผู้ชมชุดไม่ซ้ำ นะ โอ้ นะครับนี่ถ้าอยู่สามปีนี่เราคงได้เห็น ชุดนี่ หลายหลายพันชุด เออ นะเอาเอาเต็มที่เต็มที่นะ เออ นะแปลกดีตลกดี นะครับใส่มาอีกใส่มาอีกนะโอ้โอ้ยนายกเจนวาย นายกเจนวายใส่ชุดอีหยังมาเนาะเออ โอ้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ